อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอก ว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันในรายการ Scooter Rama โรงภาพยนตร์แห่งสกูตเตอร์คลาสสิกที่จะพาคุณผู้ชมไปบอกเล่าเรื่องราวทุกมุมมองของสกูตเตอร์คลาสสิก
ใช่แล้วครับ
กับผมหมอโดมรนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับสำหรับช่วง Scooter Talk เราวันนี้มาพูดคุยกับอาจารย์หนุ่มหน่อยดีกว่า ซึ่งคุณหน้าคุณตามาอย่างดีอยากอยากรู้ว่าที่มาที่ไปทำไมถึงมาเป็นคนบ้าสกูตเตอร์อาจารย์หนุ่ม
จริงๆแล้วผมก็เหมือนเด็กทุกคนนะ
อ่ะฮะ
ที่ชอบขี่มอไซค์
ครับ
แต่ประเด็นคือผมก็เริ่มเล่นจากรถเก่าญี่ปุ่นปกติ
ไอ้ที่เริ่มเล่นรถเก่านี่เพราะอะไรเพราะไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่หรือว่าไง
เพราะมัน คือหมอนึกออกไหมเด็กอายุสิบสองนะ
อ่ะฮะ
อยากขี่มอไซค์
ครับ
แต่ไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่
อ่าก็
ผมเริ่มจาก
ก็ไต่เต้าจากรถ
จะไต่เต้ามาผมเลือก
ราคาต่ำๆก่อนนะฮะ
สี่ร้อยคันละเจ็ดร้อยบาท
เมื่อก่อนโอ้นี่ยังซื้อถูกกว่าผมผมเริ่มมาจาก C เอ่อหกห้า
สี่หกห้า
แปดร้อยเหมือนกัน
แปดร้อย
แปดร้อยบาท
โอ้โหเฉือนกันร้อยหนึ่ง
อ่ะฮะ
ผมเริ่มจากเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆนะครับประมาณจนอายุสักยี่สิบยี่สิบต้นๆเนี่ยก็รู้จักกลุ่มนครปฐมสกูตเตอร์คลับ
อ่ะฮะ ครับ อืมที่มาที่ไปของเราเลย
ที่มาใช่ครับเราก็ได้พัฒนา
อ่าต้องเรียกว่าของเรานะเพราะว่าจุดเริ่มต้นผมผมก็มาจากกลุ่มนี้เหมือนกัน
ของเราเลย ใช่แล้วก็พัฒนามาเล่นเป็นสกูตเตอร์
อ่าฮะ อืม
ซึ่งสกูตเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องรถอย่างเดียว
ครับ
ที่เราหลงไหลนี่คือหลงไหลเรื่องราวของมัน
อืม
คือถ้าบอกคุยเรื่องรถเนี่ยวันเดียวจบ
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุยเรื่องราวของมันนะหมอ
โอ้โห
แม่งทั้งชีวิตไม่จบ
ได้ทั้งชีวิตได้ทั้งชีวิต
ครับทั้งชีวิตไม่จบอันนี้แหละคือสิ่งที่เราหลงไหลและเป็นเสน่ห์ของมันจริง
อือฮึ อ่าฮะแล้วอยากถามอาจารย์หนุ่มว่าเนี่ยจากจากบ้านที่ที่เป็นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันมันเป็นบ้านดั้งเดิมแล้วแล้วค่อยๆพัฒนากลายเป็นกลายเป็นประมาณเนี้ย
ๆมาแต่ง คือดั้งเดิมในบ้านผม
ครับ
ขายของโชห่วยขายผ้าคุณพ่อคุณแม่
อ๋ออยู่ในอยู่ในตลาดเก่าที่บางอำเภอบางเลน
อยู่ในตลาดเก่าอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าเปลี่ยนยุค
ครับ อืม
เปลี่ยนยุค ผมมาเล่นสกูตเตอร์ก็กลายเป็นที่สะสมรถไป
อืมแล้วหนุ่มอยากรู้มุมมองของคนเล่นพวกเนี้ย ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นพวกสกูตเตอร์เนี่ย ไม่ได้มาจากการเป็นช่างไม่ได้มาจากอะไรนะเขามาจากคนที่ชื่นชอบแล้วก็
ใช่ครับ
ซื้อมาสะสมแล้วที่มาที่ไปทำไมถึงวันหนึ่งถึงต้องพัฒนามาเป็นการซ่อมบูรณะเองมีการ ดี ไอ วาย ด้วยฝีมือตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนั่น
ครับ คือทุกคนนะครับ
ครับ
อยากเล่นรถ
ครับ
ใจร้อน
อืม
ช่างมีน้อย
อืม
ราคาในการ service เนี่ยค่อนข้างแพง
อืม
เราก็ต้องพยายามทำในส่วนที่เราทำได้ครับหมอ
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกคุณผู้ชมนี้นะ เออผมว่ายุคสมัยของการเล่นรถมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อย่างยุคอาจารย์หนุ่มยุคผมเนี่ย เป็นในช่วงต้นๆต้องบอกงี้เลยเพราะว่ามันเป็นยุคที่ อินเทอร์เน็ต
ยังไม่มี
ไม่มีเอ่อการเล่นรถคือการบอกเล่าของรุ่นพี่ของ
ใช่ สู่รุ่นน้อง
เออของช่างของคนเล่นรถในยุคก่อนที่บอกมาว่ารถมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะเวลาแม้กระทั่งมือถือยังไม่มีนะ ยังเป็นยุคที่ต้องบอกว่าโทรเข้าเบอร์บ้านเพื่อเพื่อไปขอเขาดูรถขอซื้อขออะไรอย่างนี้
คิดดูว่าแค่มีหนังสือสกูตเตอร์ออกมาขายให้เราเนี่ย
เออเราดีใจมาก
เราก็ดีใจมากแล้ว
อ่ะฮะ
ว่ามันเฮ้ยมันมีสื่อนะมันมีสื่อนะในสิ่งที่เราชอบ
ครับ อ่าฮะ
เราแม่งแบบไม่ใช่เคว้งคว้างอยู่คนเดียว
เออเราไม่ได้เล่นอยู่คนเดียว
ใช่เพราะว่า
แต่แต่ต้องบอกมันก็เป็นความยากลำบาก
เพราะยุคแรกเนี่ยหมอใช่ไหมว่าผมขี่รถเก่าเนี่ย
เหมือนกันนะ
อยู่บางเลนเนี่ย ผมขี่อยู่คนเดียวเป็นสิบปี
ครับ สิบปีเลยครับ
เป็นสิบปี
อ่าฮะ
จนกว่าจะมาเจอเพื่อนจนกว่าจะมาเจอกลุ่มขี่คนเดียวเป็นสิบปี
อ่าฮะ
ซึ่งแบบ
เคว้งคว้างไหมท่านหนุ่ม
บังเอิญว่าเราไม่สนใจใครอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็มีเสียงพูดเสียงอะไรขี่เขาเรียกว่ายุคยุคขี่ไปเข็นไป
อืม
พังก็เข็น
ช่างก็เข็น
ติดก็ขี่
เพราะว่าช่างแถวบ้านก็ไม่ค่อยมีก็ตามสภาพกันไป
ช่างแถวบ้านก็ไม่ค่อยมี ใช
อ่าฮะ
่
อืม อาจารย์หนุ่มครับ จากคนเล่นรถก็แล้วจากเอ่อเล่นไปเล่นมาชักเริ่มมาทำเอง
ทำเอง
เอ่อ ดี ไอ วาย ทำอะไรด้วยตัวเองมาก็แล้วทีเนี้ย มันมาถึงจุด ที่มันเป็นมันเป็นการค้าขายได้ยังไงอาจารย์หนุ่ม
ก็คือในรถบางรุ่นเนี่ยเรามีซ้ำหลายคัน
ครับ อืมเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
เหมือนได้เก็บ เราเก็บเหมือนเราเก็บสแตมป์
อ่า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 
เรามีซ้ำหลายคัน แล้วอีกอารมณ์คือเราอยากอัพรุ่น อยากได้รุ่นที่ยังไม่มี
อืม เขาเรียกว่ากิเลสมา
ครับ
คืออยากได้รุ่นนี้แต่ของใหม่มาของเก่าก็ต้องไปนะ
ออกไปบ้าง
ออกไปบ้างออกไปบ้างอ๋อมันก็เริ่มต้นจากตรงนี้
ออกไปบ้างนะครับออกไปบ้าง ใช่ก็เลยกลายเริ่มเป็นธุรกิจ
อ่าฮะ อืมอืม
เริ่มเป็นธุรกิจเรื่องรถเรื่องอะไหล่เข้ามา
อ่าฮะ บางบางทีต้องบอกกันหนุ่มอย่างนี้บางที มันเป็นธุรกิจถึงขนาดที่เอ่อเขาเรียกว่าคนเล่นรถบางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินที่อยู่ในในในงานในอะไรประจำของตัวเอง
ไม่ต้องใช้เงินแบบส่วนตัวเลย
คือคือใช้เงินที่ได้จากการขายพวกเนี้ยออกไปแล้วก็
แลกเปลี่ยนครับ
หมุนเวียนกันไป
หมุนเวียน ขายเก่าซื้อใหม่ขายเก่าซื้อใหม่
อ่าพอมีกำไรนิดหน่อย อาจจะมีเจ็บบ้างมีอะไรบ้างก็ต้องยอมกันไปใช่ไหมอาจารย์หนุ่ม
ใช่ครับ
อืมก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านไปของอาจารย์หนุ่มทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเล่นรถกันมาแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้
จนถึงวันนี้ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมว่า เป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นกับคนเล่นรถในในในระยะเวลานานเหมือนกันเพราะอาจารย์หนุ่มถ้านับระยะระยะเวลากันจริงๆเนี่ยก็ก็สิบกว่าปีนะ
ครับผม
ที่ที่ตะลุยกับพวกนี้กันมาแล้วของอาจารย์หนุ่มจะชัดจะชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องสกูตเตอร์ที่จะชัดแต่ของผมเนี่ยจะวาไรตี้นิดนึง
เล่นสกูตเตอร์มา ใช่
ก็สัมผัสกันมาทุกมุมมองกัน
ครับผม
นะฮะอาจารย์หนุ่มวันนี้สำหรับช่วงต่อไปของเราสกูตเตอร์แก๊ง วันนี้ได้ข่าวว่ามีมีแก๊งมีอะไรมาแนะนำให้เรา ชมกัน
แก๊งดาวกระจาย
นะยังไงชื่อชื่อแก๊งดาวกระจายหรือว่ายังไงครับ
กระจายมาจากแก๊งอื่น
<laughs> เขามีกลุ่มก้อนกวนอื่นอยู่
เขามีกลุ่มกูเออมีกลุ่มก้อนอยู่ที่เป็นแบบรถคลาสสิกที่ค่อนข้างหลากหลาย
อืม อ่าครับผม
แต่แก๊งดาวกระจายเนี่ยคือแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีสกูตเตอร์ปนๆกันอยู่
อ่าฮะ
วันนี้
เขามารวมกัน
มารวมกัน
อืมไม่รู้จะเกิดเป็นแก๊งใหม่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าของของเก่าเขาไล่ออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารวมกันใหม่อะไรประมาณนี้โอเคคุณผู้ชมช่วงหน้าครับกับสกูตเตอร์แก๊งไปดูกันว่าวันนี้อาจารย์หนุ่มจะพาไปแนะนำแก๊งอะไรให้เราดูกันครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
เวสป้าจะพาเธอไป